ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว จังหวัด ลพบุรี
กาญจนบุรีครับ
ครับ
น้องเหนือมาเที่ยวเหรอครับลูก
ใช่ครับ
น้องเหนือเห็นสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดีใจไหมลูก
ดีใจครับ
สวยไหม
สวย
ไม่มีอะไรจะพูดอีกไหมครับ หนูตื่นเต้นเหรอครับ
ใช่ครับ อย่าไปเดินอย่าไปนั่งไอ้น้ำ
งั้น
มานี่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 เดี๋ยวตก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 
อย่าไปนั่งรถไฟไอ้น้ำเดี๋ยวรอก่อน
เราต้องเดินไปให้สุดก่อนแล้วก็ต้องเดินกลับ นะโอเคของปั๊บ
เดี๋ยวเราไปดูสะพาน ข้ามแม่น้ำแควกันต่อค่ะ
มาถึงเราก็ต้องเดินให้สุด
พาหนูขึ้นรถไฟหน่อย
ขึ้นไม่ได้ลูกขึ้นได้ที่ไหน
ไม่ได้ ขนาดพี่เบียร์เขายังขึ้นเลย
มันอีกคันเลยคนละคันกันไม่ใช่เหรอ เอามายืนตรงนี้ป้าถ่ายรูปไหมนะ
โอ้ my god
เอามายืนตรงนี้แล้วป้าถ่ายรูปไปยืนตรงนั้น
น้องเหนือไปยืนตรงนั้นลูก
ไปเลยป้าถ่ายรูปให้ ไปยืนติดๆเลยไปยืนใกล้ๆเลย
แข่งกับไก่
ไปยืนใกล้ๆอยู่ตรงนู้นเลย
หัว
กลัวทำไม
มันจะออกตัว
จะออกตัวได้ยังไง
มองกล้องลูก น้องเหนือครับ
เออถ่ายกันลูก
ตอนนี้เรามาที่สะพานข้ามแม่น้ำแควครับ
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดกรุงเทพครับ
<laughs> จังหวัดกาญจนบุรีคร
จังหวัดักาญจนบุรีครับ
บ ไหนลูกเลย
รถไฟมาอีกเที่ยวนี้ก็คือ
4 โมงครึ่ง
อ๋อ 4:30เอาตัวนี้ใช่ไหมอันนี้2:40ใช่ไหม
หันหน้ามาลูก มองกล้องสิครับ น้องเหนือมองกล้องลูก
เหมือนแบบ ตอนนี้เป็น winter อะ Winter ตอนนี้ winter แบบว่า
ก็ตกกล้องอ่ะ รถไฟขบวนกรุงเทพขึ้นใต้อ่ะ
มันยังไม่มาไงลูก
คนไม่ค่อยเยอะนะ
เราก็ต้องหนีของรถไฟมาใช่ไหมเราต้องวิ่งมาอย่างนี้ เห็นไหมสีแดงนี่คือต้องรถไฟเราก็ต้องมาตรงนี้ หลบให้พ้นตรงนี้ นะรถไฟมันจะมาทางนี้ ใช่เราต้องหลบให้พ้นใช่ไหม
เพราะรถไฟมันใหญ่เกินไปเหรอ
ใช่ ดูน้ำดิ
ระวังตกนะลูก
จะถ่ายอะไร
อย่างเงี้ยรอดไม่ได้หรอก
ถ่าย
หืม
จะถ่ายอะไรไม่ถูก
นี่
จะถ่ายอะไร
อะไรครับลูก
ป้ายรถ ป้ายของเล่นรถไฟครับ
โหมาถึงกาญจนบุรียังจะมาซื้อ <laughs> รถไฟอีกเหรอครับรถไฟอะไรเอ่ย
แกะให้หน่อยครับ
ครับโอ้โหรถไฟรางไม้
แกะอะไร
ไฟคริสต์มาส เดี๋ยวคุณแม่แกะให้ครับ